การหาปริมาตรของกล่องเมื่อให้รูปคลี่ของกล่องรูปบาศก์มาทำอย่างไรมาดูกันอันนี้จะเป็นลักษณะของ กล่องลูกบาศก์นะครับ ซึ่งจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะเมื่อเราได้มาแล้ว แล้วก็เขียนกล่องลูกบาศก์แบบนี้นะครับ กล่องลูกบาศก์มันจะมีสี่เหลี่ยมทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 6 ด้านนะครับ 6 ชิ้นนะครับ มาประกอบกันนะครับ เริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูความยาวก่อน ด้านนี้นะครับ 1 2 3 ด้านนี้ 1 2 3นะฮะด้านซ้ายนะครับ ด้านนี้ 1 2 3 นี่มันกลางเท่าไหร่ ทั้งหมดยาวความยาว 12 ก็หาร 3นะตกแล้วด้านละ 4 เซน นะครับ คราวนี้มาดูด้านยาวบ้างนะครับ ด้านนี้ทั้งหมด 16 แต่มันมีทั้งหมด 4 อะไรครับ 4 อัน นะ4 6 4 อัน แสดงว่าหาร 4 ก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็น 4 โอเค บทสรุปนะครับว่ากล่องลูกบาศก์นี้ก็จะมีด้านแต่ละด้านยาว 4 เซน 4 เซน 4 เซน ดังนั้นเราสามารถหาปริมาตรได้จากนะฮะกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ก็จะได้ 4 คูณ 4 คูณ 4 4 4 16 16 4 64 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง โอเค